นี่เป็นโรตีที่เราชอบที่สุดตอนนี้นะคะ ที่เชียงใหม่นะคะ จะบอกว่ารอบที่แล้วอ่ะเรากินแบบได้คิวหลุดอ่ะกว่าจะได้กินคือยากมากแล้วก็ได้กินแผ่นเดียวด้วยนะคะ วันนี้พี่เขาย้ายร้านมาอยู่ตรงนี้แล้ว ทุกคนที่เห็นในร้านไม่มีคนอ่ะ ไม่ใช่ไม่มีคิวนะคะ แต่ว่าคิวหมดแล้ว วันนี้คิวเต็มแล้วใช่ไหมคะ
เต็มแล้วค่ะ
ขายหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ที่มีนี่ก็ถูกจองหมดแล้ว
คือแป้งตรงนี้ที่ทุกคนเห็นคือถูกจองหมดแล้วทุกคนคิดว่าโรตีในอุดมคติของทุกคนเป็นยังไงคะลองคิดภาพแผ่นเดียววะ
ใช่ ค่ะ
แผ่นเดียวเล็ก
ดู
ๆโอ้โห
เจ้าของร้านบอกให้กินแป้งเราค่อยกินเครื่องนะคะ อืมนุ่มเหนียวหนึบสำหรับใครที่ชอบกินโรตีธรรมดาอาจจะไม่เหมาะแต่ถ้าใครชอบกินโรตีที่เครื่องเยอะอะร้านนี้เราคิดว่าเหมาะเลยอะ ทุกคน ขอแนะนำสำหรับความชอบเราที่ปกติเราเป็นคนกินชานมหวานห้าสิบกินหวานน้อยอะถ้ามาสั่งเราอยากให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งระหว่างน้ำตาลทรายหรือนมข้นไม่ก็บอกว่าใส่ใส่น้อยลงแล้วรสชาติจะพอดีขึ้นนะคะแต่ถ้าใครชอบกินหวานอะรสชาติปกติก็ได้แต่ถ้าใครชอบกินหวานน้อยแนะนำให้ลดนมข้นหวาน อืมอะโวคาโดมาทั้งลูกอะแกเป็นมาทั้งสวนเลยเฮ้ย น่าจะเกินลูกอะเราว่า อืม อืมชอบที่แผ่นกรอบรู้สึกว่าไม่ได้อมน้ำมัน อืมทุกคนได้ยินเสียงเคี้ยวไหมเชียร์ทุกคนแบบนุ่มหนึบเหนียวให้กินตอนร้อนๆนะคะ